สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง PCTrades นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับจิตวิทยาการเทรดเนาะซึ่งผมเชื่อว่ามือใหม่หลายๆคน หรือว่าคนที่เริ่มเข้ามาตลาดการเทรดเนี่ยคงจะได้ยินคำว่าเออคุณเนี่ยจะต้องมีจิตวิทยาการเทรดที่ดีนะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องมีจิตวิทยาการเทรดที่แข็งแรงนะ คุณถึงจะเทรดเก่งและรวย ซึ่งผมเชื่อว่าคงมีหลายๆคนนะครับที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเออไอ้คำว่าจิตวิทยาการเทรดเนี่ยมันคืออะไรนะครับและไอ้สิ่งเนี้ยถ้าเรามีจิตวิทยาการเทรดเนี่ยมันจะช่วยเราได้ยังไงนะครับ ซึ่งผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยหลังจากที่ทุกคนฟังจบเนี่ยจะนำให้พาให้ทุกคนเนี่ยไปปรับใช้ในการฝึกฝนเกี่ยวกับจิตวิทยาการเทรดของตัวเองให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองนะในสิ่งที่ผมพูดไปเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเกี่ยวกับจิตวิทยาการเทรดเนี่ยนะครับ นั่นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์ของเรา เกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ของเรา ในการตัดสินใจในการก่อนเข้าเทรดนะครับ หรือว่าทั้งหลังจากเทรดเสร็จแล้วเนาะ ซึ่งผมอยากฝากประโยคนึงกับทุกคนไว้ว่า ในตลาดการเทรดเนี่ย ในโลกของการเทรดเนี่ย ศัตรูที่แท้จริงของเราเนี่ย ไม่ใช่กราฟครับ แต่ว่าเป็นอารมณ์ ความกลัว แล้วก็ความโลภของเรานั่นเอง ที่เป็นศัตรูที่แท้จริงของเรา ความกลัวเนี่ย มีความกลัวแบบไหนบ้าง กลัวว่าจะเทรดแพ้ กลัวว่าจะขาดทุน กลัวว่าจะตกรถ กลัวว่าจะโดน เอส แอล กลัวไปหมดอะ <laughs> กลัวไปหมดจริงๆนะ แบบว่าอ่ะอย่างเวลาเราเข้าเทรด โอเค ถ้าคนที่แบบเริ่มเรียนรู้ Technical Analysis มาแล้ว แล้วเขาก็จะแบบเอ่อไปวางแผนบนหน้ากราฟใช่ไหม โอเค ตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้าน ตรงนี้เป็น Demand Supply ตรงนี้มี Trend Line ตรงนี้มี อาร์ เอส ไอ Divergence สัญญาณมาครบ ถึงเวลาปุ๊บเขากลัวแหละ กลัวเข้าเทรด ทำไมเขาถึงกลัว เพราะว่าเขากลัวว่าพอเขาเข้าเทรดปุ๊บ ในสิ่งที่เขาวางแผนมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะแพ้ พอมันแพ้แล้วมันอะไร มันขาดทุน หรืออย่าง เอ่อ มากหน่อยก็ คนที่กลัวแพ้เนี่ย แล้วก็กลัวขาดทุนเนี่ย เขาไม่อยากแพ้ เขาเลยไม่ตั้ง เอส แอล แล้วสุดท้ายเป็นไง พอร์ตระเบิด ใช่ป่ะ เรียบร้อย พอร์ตแตก หายวับไปกับตาเลย เพราะว่าไม่ตั้ง เอส แอล หรือว่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคือกลัวตกรถ หรือว่าอาการที่เรียกว่าอาการ fear of missing out หรือว่า โฟโม มันคืออาการเมื่อเวลาเห็นกราฟที่เราวางแผนไว้เนี่ย มันไปตามแผนเลย แต่ว่าตอนที่เรารอให้จะเราเนี่ยเราจะเข้าตรงจุดเนี้ย เรากลับไม่ได้เข้าเพราะว่าเรากลัว แต่พอกราฟมันไปปุ๊บไปถึงจุดหนึ่งแล้ว เรากลัวว่าจะตกรถ เรากลัวว่าเราจะไม่ได้กำไร เรากลัวว่าถ้ากราฟมันวิ่งขึ้นไปเนี่ย เราจะไม่ได้เข้าเทรดตรงนี้ แต่ตอนนี้เราวางแผนแผนเทรดไว้ตรงอีกจุดหนึ่งแล้ว แต่เราไม่ได้เข้า เราเลยจะมาเข้าตรงนี้ เราก็ follow buy ไป โอเค ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้กำไรเนาะ แต่ถ้าขาดทุน ขาดทุนก็หมายความว่าเราแพ้เพราะว่าเราไม่ได้เข้าเทรดตามแผน ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดี แต่ต่อให้เทรดแล้วได้กำไร เทรดแล้วชนะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ดีเช่นกัน เพราะว่าเราไม่ได้เข้าเทรดตามแผน ถูกไหมครับ อ่ะ นี่คืออาการของความกลัว ความกลัวมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับในการเทรด ต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของความโลภ ความโลภ อาการของความโลภนี่จากที่ผมเคยเป็น นั่นก็คือเวลาที่เราเข้าเทรด โอเค เราเป็นคนที่วางแผน เราเข้าเทรดตรงจุดนี้ แล้วเราวางแผนไว้แล้วว่า โอเค ถ้าเราตั้ง เอส แอล เราจะตั้ง เอส แอล ตรงจุดนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราตั้ง ที พี เราจะตั้งตรงจุดนี้ แต่พอถึงเวลาที่เราเข้าเทรดหน้างานจริงๆ เวลากราฟไปถึงจุดที่เราจะต้อง ที พี เราจะต้องออกจากเทรดนี้แล้วนะ สิ่งที่เราคิดคือกราฟมันต้องไปต่อดีวะ ถ้ามันไปต่อเราก็ได้กำไรเยอะกว่านี้ใช่ป่ะ นี่คืออาการของความโลภครับ คิดว่ามันจะไปต่อ คิดว่าเราจะได้เยอะมากขึ้น ซึ่งใช่ มันเป็นอย่างนั้น ถ้ากราฟมันไป แต่สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ทำตามแผนการเทรดของเรา ถึงแม้ว่าเราจะได้กำไรมากขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี เพราะว่าเราไม่ได้ทำตามแผนเทรดของเรา หรือความโลภอีกแบบนึง คือคนที่คิดว่าพอเราเข้าผิดทาง สุดท้ายแล้วยังไงยังไงเนี่ย ราคามันจะก็ต้องกลับมาที่เดิม เขาก็เลยไม่ตั้ง เอส แอล เข้าบายตรงนี้ กราฟลากไปนิดนึง แทนที่เขาจะตั้ง เอส แอล เขากลับเข้าไม้เพิ่ม พอคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเด้งกลับไป แต่กราฟก็ลากลงไปอีก เข้าอีก กราฟลากลงไปอีก เข้าอีก สุดท้ายเป็นไงครับ ลากจนพอร์ตแตก ความโลภทำให้เราพอร์ตแตกมากี่ครั้งครับ ผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายคนที่ อ่า อ่า เข้าเทรดมาแบบว่าหลายปีเนาะ อาจจะหลายเดือนนะครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์การพอร์ตแตก พี่ๆพอร์ตแตกกันมากี่ครั้งแล้วครับ ส่วนตัวผมแค่ครั้งเดียว ผมให้เวลาพี่ๆห้าวิลองถามตัวเองว่าตัวเองพอร์ตแตกมากี่ครั้ง อาจจะสองครั้ง อาจจะสามครั้ง อาจจะสี่ครั้ง และพี่ๆลองนึกดูว่า ตอนที่เราพอร์ตแตกเนี่ย เราเคยมีอาการอย่างที่เราพูดไปหรือเปล่า อย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่า มีทั้งความกลัว เพราะว่าเราเอ่อ ไม่กล้าเข้าเทรด มีทั้งความโลภ ที่ว่าเราเนี่ย ไม่ยอมเก็บกำไรหลังจากที่ได้แล้ว สุดท้ายเป็นไงก็พอร์ตแตก หรือว่าเราไม่ยอมตั้ง เอส แอล พี่ๆลองถามตัวเอง เพื่อนๆลองถามตัวเองว่าเคยมีอาการแบบนี้ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเคยมี หรือถ้ามือใหม่ที่ยังไม่เคยเทรด นี่คืออาการของความโลภและความกลัว แล้วเราจะต้องทำยังไงล่ะ เรา จะต้องสิ่งเดียวที่เราจะต้องทำคือ เราจะต้องวางแผนการเทรดให้ชัดเจน เทรดเดอร์ที่เก่ง ไม่ใช่เทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้มากที่สุดครับ แต่เทรดเดอร์ที่เก่ง คือเทรดเดอร์ที่ทำสิ่ง ที่แม้ว่าเขาไม่อยากจะทำ เขาก็ต้องทำ เขาไม่อยากจะ ที พี ตรงนี้เพราะเขาคิดว่าเขารู้เขาเก่งว่าเขาเก่งมากพอจนรู้ว่ากราฟยังไงมันก็ไปต่อ แต่เขาก็ยังมีวินัยในการเทรด ที่จะ ที พี ตรงนี้ เพราะนี่คือแผนการเทรดที่เขาวางไว้ ต่อให้เขาจะรู้ก็ตาม เขาตั้ง เอส แอล ถึงแม้เขาจะไม่อยากทำ เพราะว่าถ้ามันโดน เอส แอล เท่ากับว่าเราแพ้เทรดนี้เราขาดทุน แต่สุดท้ายเขาก็จะต้องตั้ง เอส แอล เพราะว่าเขารู้ว่าการตั้ง เอส แอล จะไม่ทำให้เขาพอร์ตแตก จะทำให้เขาเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว เทรดเดอร์ที่ดีคือคนที่ทำในสิ่งที่แม้แต่เขาไม่อยากจะทำครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ ระบบการเทรดกับ วินัยในการเทรดครับ จิตวิทยาการเทรดที่ดีนะครับ มันคือการที่เรามีระบบที่ดี มีระบบเทรด บวกกับมีวินัยในการทำตามระบบ ทุกคนลองนึกภาพครับ ให้เทรดเดอร์อันดับหนึ่งของโลก เทรดเดอร์แบบที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่งของโลก ให้ระบบเทรดที่มี win rate ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เทรดยังไงมึงก็ชนะ แล้วก็มาบอกเราว่า เออ คุณเนี่ยเอาระบบนี้ของผมไปใช้สิ ผมให้ใช้ฟรีเลยนะครับ เออ ผมให้ใช้ฟรีเลย มีระบบเทรด win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำกำไรได้ เทรดร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่พอคุณเอาไปใช้จริงๆเนี่ย คุณกลับไม่สามารถเทรดได้ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่สามารถ ทำตามระบบเทรดนั้นได้ คุณไม่สามารถนำระบบนั้นมาใช้ทำกำไรได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่งเลย คุณเนี่ยไม่มีความเข้าใจในระบบเทรดนั้น สอง คุณเนี่ยไม่มีวินัยในการทำตามระบบการเทรด ต่อให้จะให้เทรดเดอร์กี่ล้านคน เอาระบบเทรดมาให้เราใช้ ถ้าเราไม่มีวินัยในการทำตามระบบเทรด หรือว่าเราไม่มีความเข้าใจ ในระบบเทรดนั้นเนี่ย เราก็ไม่มีทางใช้ระบบเทรดนั้นในการทำกำไรได้ อ่ะ เราไม่มีทางเลยที่เราจะใช้ระบบเทรดนั้น ในการทำกำไรได้ แล้วระบบเทรดที่ดีคือระบบอะไรล่ะ ระบบเทรดที่ดี คือระบบที่เราเข้าใจครับ เป็นระบบที่เราเข้าใจ ไม่ใช่ระบบในโซเชียลที่เขาบอกว่าเนี่ยคือระบบเทพที่จะเทรดได้กำไรหลักแสนหลักล้าน แต่ระบบเทพที่จริงเป็นระบบเทพจริงๆคือระบบที่เราเข้าใจที่เรารู้ว่า ถ้าเราไปเทรดเนี่ย เราจะต้องรออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วถ้าเรามีความเข้าใจในระบบแล้ว เราคิดค้นระบบการเทรดเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องมี คือ การทำตามระบบเทรดครับ นั่นคือเราจะต้องมีวินัยในการทำตามระบบ โอเค เราไป backtest เราไปทดสอบระบบของเรา เฮ้ย แล้วผลลัพธ์มันออกมาดีมากเลย แต่พอไปเทรดจริงๆแล้วเนี่ย เรากลับไม่ได้รอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เราต้อง ต้อง ต้องรอ ที่มี checklist ว่า เออ เราจะต้องรอสิ่งนี้ สิ่งนี้ ในการเข้าเทรด พอไปเทรดจริงๆเนี่ย เรากลับใจร้อน พอไปเทรดจริงๆ เรากลับไม่รอในสิ่งที่เราต้องรอ ผลสุดท้ายแล้ว ก็ทำให้เราเทรดแพ้ เทรดขาดทุน ทั้งที่ตอนที่เราทดสอบระบบเนี่ย ผลลัพธ์มันออกมาดีมาก ผลลัพธ์มันออกมาแบบสามารถทำกำไรได้ในระยะยาว สิ่งที่จะมาแก้ไข ในการทำตามระบบเทรดนะครับ หรือว่าในความเข้าใจในการระบบเทรดเนี่ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยจะมีจิตวิทยาการเทรดที่ดีได้ นั่นก็คือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่า เราไม่มี ในการเทรดเนี่ย เราไม่มีระบบไหนที่มี win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นระบบไหนที่เป็นระบบเทพ นั่นคือแต่มันมีแค่ระบบที่เราเข้าใจ กับการทำตามระบบวินัยในการทำตามระบบเทรดของเรา แค่นี้เลยครับ ต่อไป part สุดท้าย นั่นก็คือ เราจะต้องชนะในเสียงเสียงในหัวตัวเองก่อน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่เทรดเนี่ย เวลาพอถึงหน้างานการเทรดเนี่ย พอมันถึงจุดที่จะต้อง ที พี อ่ะอย่างที่ผมพูดไปเนาะมีถึงจุดถึงจะจุดที่จะต้อง ที พี เราพร้อมที่จะ ออกจากตลาดนี้แล้วหรือยัง เราพร้อมที่จะเก็บกำไรหรือยัง เราพร้อมที่จะเข้าเทรดตรงนี้หรือยัง หรือเวลาที่เราวางแผนไว้ว่าจะตั้ง เอส แอล ตรงนี้ แล้วพอหน้างานมาเราเข้าเทรดปุ๊บ กราฟกำลังจะ เอส แอล เสียงในหัวเราเริ่มจะตีกันว่า ไอ้เหี้ยกูเลื่อน กูเลื่อน เอส แอล ออกนี่ไหมวะ เผื่อว่าเลื่อนไปแล้วเนี่ย กราฟเนี่ยมันอาจจะตีกลับขึ้นมาก็ได้ เออ มันอาจจะกลับมากำไร หรืออย่างน้อยก็กลับมาเท่าทุนก็ได้ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆมีเสียงในหัวนี้ เพราะว่าผมก็เคยมีมาก่อน และผมก็เคยแพ้เสียงในหัวกับมัน ผมเคยแพ้เสียงในหัวตัวเอง สิ่งที่จะทำให้จิตวิทยาการเทรดของเราดีขึ้น คือเราจะต้อง ชนะเสียงในหัวตัวเองก่อน ทุกวันนี้เนี่ย เราพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยัง เราพร้อมที่จะโดน stop loss หรือยัง เรายอมรับหรือยังว่าการเทรดเนี่ย มันไม่สามารถชนะได้ทุกวัน ไม่สามารถกำไรได้ทุกวัน มันจะต้องมีวันที่เราจะต้องแพ้ มันจะต้องมีสัปดาห์ที่เราจะต้องแพ้ หรือบางครั้งมันอาจจะต้องเป็นทั้งเดือน ที่เราจะต้องขาดทุน แล้วทุกคนยอมรับได้หรือยังว่าการเทรด มันไม่ได้ชนะเสมอไป ผมให้เวลาทุกคน สิบห้า วิครับ ในการลองคุยกับเสียงตัวเอง ลองนึกถึงเวลาตอนที่เราเทรด ว่า เออ เรา เรารู้สึกยังไง เวลาที่กราฟกำลังจะโดน stop loss เราเคยเป็นไหมที่อยากจะเลื่อน stop loss นี้ ผมให้เวลาทุกคน สิบห้า วิ ลองหลับตา และลองคุยกับตัวเองดูครับ ครบ สิบห้า วิแล้วทุกคนคิดว่าการที่เราได้คุยกับเสียงตัวเองเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้นไหมครับ สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเทรดเนาะ แต่พอเราเข้าไปเทรดจริงๆเนี่ย แล้วเวลาที่เรามีเสียงในหัว เวลาที่เราจะเลื่อน stop loss หนี เวลาที่เรากลัวจะเทรดแพ้ วันนั้นเนี่ย ทุกคนที่เป็นมือใหม่ ลองหันกลับมาลองหลับตา สักสิบห้าวิแล้วลองคุยกับตัวเองว่า ทำไมวันนี้เราถึงกลัวโดน เอส แอล ทำไมวันนี้เราถึงกลัวเทรดแพ้ ทำไมวันนี้เราถึงกลัว ประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับจิตวิทยาการเทรด สำหรับจิตวิทยาการเทรดเนี่ย มันไม่มีอะไรมากเลย มันมีเป็นแค่ การที่เราจะต้องเข้าใจตัวเอง เราจะต้องเข้าใจตัวเอง เราจะต้องมีการวางแผนการเทรดให้ชัดเจน แล้วเราจะต้องฝึกฝนในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ เพราะ คำว่าจิตวิทยาการเทรดสุดท้ายแล้วมันสามารถสรุปออกมาสั้นๆได้แค่ว่า คนที่สามารถควบคุมอารมณ์การเทรด และมีวินัยในการทำตามแผนการเทรด นั่นแหละคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดนะครับ ไม่ใช่คนที่เทรดแล้วรวยที่สุด แต่คือคนที่สามารถ ควบคุมอารมณ์และทำตามวินัยของตัวเองได้ และคลิปนี้สำหรับจิตวิทยาการเทรด ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ